เขาชอบเล่นกีฬา ชอบดนตรี แล้วก็ชอบแต่งเพลงแรป การเล่นกอล์ฟเล่นตั้งแต่จับไม้พลาสติกตั้งแต่อายุ สาม ขวบ และได้ไปแข่งรายการในต่างประเทศ โดยเฉพาะที่สหรัฐอเมริกาอีกหลายรายการ ล่าสุดปีนี้ไปแข่งรายการ ไอ เอ็ม จี Junior Golf Championship Golf Star ของเราวันนี้ โดยอิเดมิสึสุดยอดน้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่น พบกับน้องนนท์ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับน้องนนท์ครับ
สวัสดีครับคุณนนท์ครับสวัสดีครับพี่ให้เกียรติ
ครับ สวัสดีครับ
อ่าน้องนนท์แนะนำตัวเองหน่อยก่อนครับ
ครับ
นู่นเลยมีคนดูอยู่แฟนคลับ
ได้ครับ ครับ สวัสดีครับผมน้องนนท์นะครับวิจิตรธรครับตอนนี้อายุสิบสี่ปีเรียนอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติกีรพัฒน์ครับ
สามขวบเนี่ยเพิ่งจะอนุบาลนะแล้วไปถือไม้กอล์ฟอะไรยังไงสามขวบกว่านี่อนุบาลไม่ใช่ปหนึ่งนะ
เดี๋ยวสิผมติดใจอันอื่น
เหรออ่ะ
อืม
ผมติดใจตรงแต่งเพลงแรป
เออเอานี่ก่อนดีกว่า
มันเป็นมันเป็นยังไงเพลงแรปอันไหนเล่า
ครับ
เออ
ให้ฟังหน่อยยังไม่เคยมียังไม่เคยมีใครที่เป็นนักกอล์ฟแล้วเป็นนักแต่งเพลงด้วย
แถวนี้สาวๆดูแฟนคลับสาวๆมาเยอะแล้ว
ครับ
มันเป็นยังไงไหนลองร้องให้ฟังหน่อย
ไม่ต้องร้องขนาดนั้น
ก็ชอบดนตรีตั้งแต่เด็กมากๆก็เริ่มฟังเพลงเยอะมากครับก็ชอบแล้วก็อยากลองแต่งเองดู
แล้วร้องแรปได้ด้วยเปล่า
ก็ได้
แน่นอน
ไหนไหน
ครับ
เลย
ไหนนิดนึงนิดนึงนิดนึงมันเป็นยังไงเนี่ย
นิดนึงนิดนิดนึงเนี่ย จริงเหรออ้าวนิดนึง
ไม่ต้อง talk shit เพราะรักของผมมัน lit Just fuck all your bitch yeah we just wanna kill Run us mines trash is yours down the line smash of course.
เพลงแรปมันก็เป็นเพลงเป็นเพลงฮิปฮอปเพลงเร็วๆครับของ
มันเป็นยังไง
เออเร็วๆ
เออ
สมัย
เหมือนกับคนพูดเร็วๆอ่ะคนแก่ฟังเหมือนคนพูดเร็วๆไม่รู้
จำนวน ใช่ครับ
เออ
เรื่องอ่ะแต่เขาเพราะ
รุ่นลุงนี่มันร้องแต่เรือนแพ
ร้องเสร็จปั๊บนี่นะฟันร่วง
ใช่
อ๋อแรปนี่มันต้องเร็วมากๆแล้วมันเต้นด้วยใช่ไหม
อ่าอ่าโจยบอยไงโจยบอย
ก็ ใช่ครับ
เออโจย
ส่วน
อ่
บอยเอ
ใหญ่จะ
า
อ
ว่า
นั่นแหละตำนานตำนานเขาก็ยังเป็นตำนานอยู่
เออ เออแล้วแล้วเวลาไปแต่งเพลงแรปเนี่ยมีหลักยังไงถึงไปแต่งอย่างนั้น
ก็เพลงแรปก็ให้มันคล้องจองลงท้ายมันมีการคล้องจองหลายจังหวะครับเพลงแรปมันค่อนข้างเป็นได้หลายรูปแบบเพราะเราจะเอาคล้องจองตรงไหนก็ได้ใช่ครับแล้วมันมันก็จะเป็นเพลงเร็วๆแล้วก็จะเป็นภาษาอะไรก็ได้ครับมันเลย
อืม อืมอืมอืม
ค่อนข้างดังทั่วโลกครับ
อ่ะสรุปว่าแรปกับกอล์ฟชอบอันไหนมากกว่ากัน
ชอบกอล์ฟมากกว่าครับ
<laughs> ชอบกอล์ฟมากกว่า
แน่นอนครับ
ชอบกอล์ฟมากกว่านั้นมันเรื่องกีฬานี่เรื่องบันเทิงมันต้องชอบเท่าๆกันละมั้งพอๆกันแล้วกัน
เออ เฮ้ยแต่ดีนะพี่
ครับ
ขนาดแต่งเพลงนี่มันไม่ใช่ธรรมดานะเออ
เพราะว่าเวลาไปแข่งกอล์ฟไปเล่นกอล์ฟเนี่ยบางทีเครียดเครียดมามันออกโบกุ double bogey หรือ triple bogey กลับมามาร้องเพลงแรปนี่มันช่วยได้ไหม
ไม่ไม่
ช่วยให้อารมณ์ดีขึ้นนะ
ตอนออก triple bogey แต่งเพลงตอนนั้นเลยอ่ะ <laughs> มันได้เห็นอารมณ์แล้ว
ครับ
<laughs> เออมันมันก็มันก็จะเป็น
อะไรทำนองนั้น
ครับ
triple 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 อะไรอย่างเงี้ยไหมใช่ไหม
เอ่ออะไรเนี่ย
ครับ
นะอ้าวโอเค ถึงบอกว่าตั้งแต่สามขวบกว่านี้มันอนุบาลเนี่ยยังไม่อนุบาลเนี่ยได้ไงไปเล่นกอล์ฟอะไรกับใครยังไง
ก็เริ่มเล่นเพราะคุณพ่อเห็นคุณพ่อคุณพ่อชอบเล่นทุกเสาร์อาทิตย์ครับ
คือคุณพ่อหนีหนีตีกอล์ฟประจำเลยเราก็อยากไปบ้าง
ใช่ครับพ่อชอบตีกอล์ฟกับเพื่อนทุกเสาร์อาทิตย์ผม
ครับ
เป็นนักกอล์ฟ weekend
ก็ มีวันหนึ่งผมก็ตามคุณพ่อไปแล้วก็เห็นคุณพ่อเล่นแล้วดูสนุกดีก็เดินตามนั่งรถตามคุณพ่อไปครับ
อ๋อนั่งรถกอล์ฟเห็นเขาฟาดอะไรวัดสามขวบกว่าตัวนี้แค่นี้เองนะ
ใช่
อืม
<laughs>
แล้วเป็นไงไม้มันหนักไหมหรือไม้อะไรเห็นบอกไม้พลาสติกยังไง
ใช่ครับเริ่มจากไม้พลาสติกแล้วตอนแรกพ่อก็
พ่อก็เด็ดโยนให้นะอ่ะ
พ่อก็เห็นเอาซื้อไม้พลาสติกให้แล้วก็ตีเขี่ยๆอยู่ที่บ้านครับ
เขาสามขวบมันตีเหล็กไม่ได้หรอกหนักไป
ใช่ครับ
อืม
ก็เริ่มจากตรงนั้นครับแล้วก็
คราวนี้มาเลยเอาจริงเอาจังเริ่มที่จะ
มีมีโปร
เออมี
นี่
เอ่อ
โปรอะไร
มีโปร
กี่ขวบ
ไหนเล่าซิจากตรงนั้น step เป็นยังไง
มี มีโปรโปรคนแรกเลยตอนสี่ขวบครับสี่ขวบก็ยังไม่ค่อยแบบจริงจังมากแต่แข่งรายการแรกตอนประมาณเกือบห้าขวบครับ
ครับ อ่าก็สนุกสนานแหละ
ใช่ สนุกสนานครับไม่ได้แบบเครียดไม่ได้คิดอะไรมาก
คือ
ตอนนั้นมีโปรแล้ว
เท่าไหร่ ตอนนั้นมีโปรแล้วใช่ครับ
อือฮะแล้วเป็นยังไงฮะแข่งครั้งแรกก่อนห้าขวบเนี่ยผล
แข่งแข่งครั้งแรกก็ยังผลไม่ดีครับแข่ง
ส่วนใหญ่ก็ออกมาร้อยกว่าชั้น
เออมัน เออมัน
ใช่ร้อย
ธรรมดา
ไม่มีใครใครดีหรอกก็
กว่า ใช่ครับ
ก็ถอดใจไหม
ไม่ครับ
ไม่ถอดใจนะ
ไม่ถอดใจครับก็
เออ
แล้วเขารับถ้วยกันเนี่ยเราอยากได้ไหม
ก็อยากได้ครับ
เอออยากได้อะ
ก็เก็บไว้ว่าแบบเป็นแรงบันดาลใจเพื่อที่จะ ทำให้ตัวเองเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ไปเอาถ้วยครับ
แล้วว่าไงเริ่มที่จะเอาจริงเอาจังรักกอล์ฟจริงๆจังๆเนี่ยมันเกิดจากอะไรเมื่อไหร่อายุประมาณเท่าไหร่แล้วคุณพ่อคุณแม่ส่งเสริมยังไง
น่าจะตอนประมาณห้าขวบนิดๆนะครับตอนได้ถ้วยแรกอะครับ
อืม เออ
ใช่ก็น่าจะได้ถ้วยที่สี่มั้งครับผมเลยเหมือนแบบเห็นพออยากได้ถ้วยก็อยากได้เพิ่มก็อยากได้ที่หนึ่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็
เกมมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะตีไกลขึ้นวงสวิง
ใช่ครับ
อืม
ครับ
อืม
ใครเป็นโค้ชตอนนั้น
ก็
หรือคุณพ่อสอน
ตอนนั้นตอนนั้นโปรเต้ที่ ซี จี เอ ครับ
อ
อื
ื
ม
ม
ใช่ครับ
เนี่ยเห็นมีผลงานไปแข่งในต่างประเทศโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกานี่เยอะเลย
เออคนนี้ที่มา
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ไม่เยอะขนาดนี้นะคนนี้นี่ไปแข่งต่างประเทศอเมริกาโดยเฉพาะอเมริกานี่เยอะเลยมันทำไมมัน
เออ แล้วก็มีชนะด้วย
ใช่ตั้งแต่เด็กเลย
นะฮะโดยเฉพาะที่ซานดิเอโกเนี่ยในเล่าให้ฟังหน่อยว่าไปยังไง
ใช่ครับ อ่าแข่งต่างประเทศครั้งแรกที่มาเลเซียครับมาเลเซีย
มันไปได้ยังไงก่อน
ตอน
ไม่ใช่อยู่ๆถึงจะไปพ่อก็บินไปไม่ใช่ใช่ไหม
ตอนห้าขวบเหมือนมันเป็น qualify ของ ยู เอส Kids ครับ
ก็สนับก็สะสมคะแนนกันไปที่เมืองไทย
สะสมคะแนนไปใช่ครับแต่ตอนไปมาเลเซียก็ผลงานไม่ดีมากแต่มี ที จี เอ ตอนหกขวบครับ qualify ไป
เออ
Junior World ที่ซานดิเอโกอเมริกา
นี่ฟังฟังแล้วหกขวบนี่ปหนึ่งนะ
ใช่ครับ
อืม
ครับปหนึ่งนะไปไปไปอเมริกาเลย
หกขวบคลาสเล็กสุดเลยครับ ใช่ครับ
แล้ว qualify ไปได้
qualify ไปได้ครับ
คลาสอะไร
คลาส F ครับเล็กที่สุดเลย
คลาส F อ๋อคลาสเด็กสุดเลย
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็ไปอเมริกาแล้วก็ไปชนะเลิศมาด้วยตั้งแต่เนี่ยหกขวบเนี่ย
ใช่ครับ
boy หก under
อืม
เนี่ยที่ซานดิเอโก
ใช่
แล้วก็อีกหนหนึ่งเอ่อ อันเดียวกันหรือเปล่า
เป็นรอบเดียวกันครับแต่แข่งสองแมตช์ครับแล้วก็ได้แชมป์
อ๋อรอบเดียวกัน
อ๋อสองแมตช์คนละแมตช์กัน
สองแมตช์ คนละแมตช์กันใช่ครับ
คนละการแข่งขันกัน
แต่ไปรอบเดียวกัน
คือไปงวดนั้นน่ะรับสองถ้วยเลย
ใช่ครับ
ที่น่าสนใจเนี่ยที่สามเนี่ยบอยเก้าสิบ
โอ้
เอฟ ซี จี International Golf Championship สองพันสิบแปด เมื่อไม่นานมานี้เองนะฮะ
ครับ
ใช่ครับไปอเมริกาทุกสองปีครับก็ qualify ของ
อืม
อ๋อ
ที จี เอ เนี่ยครับทุกสองปี
ก็คือเราแข่งในเมืองไทยนี่ตลอดคะแนนถึงเราไปเลย
เออ
ใช่ครับแต่พอดีไม่ได้ไปช่วงสองพันยี่สิบเพราะโควิด
อ่านั้นโควิดก็หยุด
ใช่ครับ
อืม
กันไปหมด
ใช่นอกนั้นก็ไปทุกสองปีครับไปแข่งรายการเนี้ยแหละครับ
แล้ว
แล้วล่าสุดที่ปีนี้เองนะ
อ่า
ใช่ครับ
เพิ่งไปมา
ใช่ครับ
ไอ เอ็ม จี Junior Golf Championship
ครับ
ที่ไหนเนี่ย ซานดิเอโกเหมือนกัน
ซานดิเอโกแคลิฟอร์เนียเหมือนกันครับ
นะครับแต่ว่าจบที่ สิบเก้า
ใช่ครับ
คะแนนเป็นไง
คะแนนก็สามวันหนึ่ง under par ครับ
สามวันหนึ่ง under par อันดับ สิบเก้า
ใช่ครับ
อืมก็
คือคือขณะนี้ถ้าเราพูดถึงอายุเห็นเห็นแบบว่านนท์บอกว่าตอนนี้อายุสิบสี่กว่า
สิบสิบเก้ารวม ใช่ครับ
คือไปแข่งนี่คือตอนนี้ระดับเก่งๆมันเริ่มโชว์ฟอร์มกันทั่วโลกแล้วมากันแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมไอเนี่ยจัสตินโทมองโทมัสเนี่ย
เนี่ยมันก็เริ่มเก่งแต่อายุตอนเนี้ย
อายุราวๆเนี่ย
เราๆเนี้ย
แล้วบางคนเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเก่งนะราวๆนี้แต่กลายมาเป็นจัสตินโทมัสอย่างเงี้ย
เออ เออ
ครับ
แล้วเราไปเจอรู้สึกเป็นยังไงมาจากต่างชาติกันเยอะแล้วก็สนามที่นั่นเนี่ยต่างกับเมืองไทยเยอะไหม
อ่าพูดถึงเรื่องสนามก่อนแล้วครับสนามแบบ
อ่าสนามก่อน
หนึ่งคือเลยคือลมแรงมากครับมัน
มากอ่า
ลมแรงมากต่างจากเมืองไทยลมเมืองไทยที่นี่จะไม่ค่อยมีที่ไหนที่ลมแรงมากๆครับ
อันอันนี้คือซานดิโกใช่ไหม
ซานดิเอโกครับแคลิฟอร์เนีย
เพราะมันแปซิฟิกไงแรงมากอ่า
ใช่ครับ
อืม
แรงมากแล้วก็หญ้าบนกรีนก็จะหญ้าหญ้าใบเล็กกว่าแต่เขาจะปลูกค่อนข้างถี่กว่ามากทำให้กรีนมันกรีนมันค่อนข้างวิ่งกว่าครับ
เร็วกว่าเรา
เร็วกว่าค่อนข้างเยอะครับ
เร็วกว่าพอสมควรนะ
ใช่ครับ
เออเราได้รู้แล้วอ่าโอเคแล้วอะไรที่แตกต่างอีกแล้วเราปรับตัวได้ไงอ่ะ
ปรับตัวก็ตอนแรกก็ไปซ้อมครับไปซ้อมพัตเยอะๆเพราะว่าหญ้ามันค่อนข้างแตกต่างกันแล้วก็หา feeling ให้มันเข้าครับ
ชิปพัดด้วย
ใช่ครับ
ที่น่าสนใจนะพี่กลางเนี่ย best best score เนี่ยสิบ
ครับ
under ตีเข้ามา เจ็ดสิบสี่ หกสิบหก หกสิบหก ในรายการ All American Junior Invitational
ดูนี่เล่นเล่น
ที่ Watermill Golf and Resort เมื่อปีที่แล้วปีปีสองหนึ่ง
อืม ครับ
ใช่ครับ
นะฮะ นี่ก็ถือว่าเป็นเป็นสกอร์ที่ต้องเก็บไว้เลยบันทึกในความทรงจำไว้เลยนะครับ
ใช่ครับเพราะมันเป็นแมตช์ที่ค่อนข้างใหญ่ด้วยครับจัดของทาง The Agency The Agency College Recruit ครับ
อื ม
แล้วก็ไปเล่นมาครับ
อืม
แล้วคุณพ่อคุณแม่รู้สึกไงเฮ้ยลูกเราของจริงนี่ว่าหรือว่า
<laughs> คุณพ่อคุณแม่ก็ดีใจครับ
ดีใจนะอ่ะคราวนี้ถามก่อน
ครับ
ในอนาคตจากตรงเนี้ย ต้องการเป็นแบบไหนคือ เก่ง turn pro เลยไม่ต้องไปลงไปเรียนละ
อืม อืม
ใช่ไหมซึ่งนักกอล์ฟเกาหลีเป็นอย่างนั้นนักกอล์ฟไทยก็เหมือนกันจริงก็เหมือนกันหรือเราอยากไปสาย College เอ็น ซี เอ เอ
ผม plan plan ไว้ค่อนข้างชัดเจนแล้วที่อยากจะไปเรียน
โอ้
college ก่อนครับ อยากเรียน university ที่สหรัฐอเมริกาก่อนครับ
ที่มี Academy Golf ดีๆใช่ไหม
ใช่ครับ อยากไปอยู่แล้วก็ไปเล่นให้กอล์ฟทีมที่นู่นครับ
ถ้าเบื่อพูดตรงนี้ก็ต้องถามว่าเออแล้วตอนไปแข่งเนี่ย
อืม
ครับ
มีใครมาดูไหม จาก
เขา
ต่างประเทศมีใครมามาสัมผัสเรามาสัมภาษณ์เราติดต่อเรามามีไหมครับ
ตอนตอนแรกๆอะครับ ตอนเด็กๆก็จะยังไม่ค่อยมีนะครับ
อ่าเด็กๆมันป๊อกแป๊กไปหน่อย
แต่อย่างปีปีล่าสุดเนี่ย ก็ปีล่าสุดที่เพิ่งไปมาที่เพิ่งกลับมาก็เห็นแล้วว่าก็มีโค้ชมาคอยเดินตามบ้างมาคอยอยู่
อืมอืมมาแอบดูบ้าง
ที่นู่นบ้างครับใช่ครับ
อืมแล้วเคยส่งโปรไฟล์ไปให้มหาวิทยาลัยบ้างไหม
ยังครับยังใช่ครับ
ยังนะฮะ ก็
นะเพราะว่าตอนนี้เกรดอะไร
เกรดเก้าครับ
เกรดเก้าเพราะว่าจบที่เกรดสิบสองอีกสองปีเศษๆ
เออ
สามสาม
เออเออ
อ่า
ครับ
ก็ต้องส่งโปรไฟล์
แล้วก็ต้องไปแข่งด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องไปแข่ง
เผื่อเขาเขาอยากจะดูตอนเนี้ย
โค้ชเขาก็จะตามมาดู
อ่า
ใช่ครับ
แล้วก็บอกด้วยว่าเป็นรุ่นน้องทีเคเป็นรุ่นพี่เมกะ
เออ
<laughs> เพราะสองคนนี้เขามีชื่อเสียงแล้วนะมีโค้ชฝรั่งรู้จัก
ครับ
เออ
แล้ว
ครับ
นะ
แล้วบอกทีเคไปบอกเขาด้วยนะทีเคนี่ไม่กลัวนะบอกบอกเลย
เออ
ครับ
อ่าอันนี้เนี่ย
เคยเล่นกับทีเคไหม
เคยเล่นตอนเด็กๆเลยครับ
อ่
เหรอ
ใช่ครับ
า
เป็นไง
ตั้งแต่หกเจ็ดขวบไล่กันมาเลยครับ
เออไล่กันมานะฝีมือสูสีสูสี
แล้วก็คลิกคลาสเดียวกันทั้งที่
เขาไปเร็วไหมในความคิดเห็นของนนท์
เร็วครับ ค่อนข้างเร็วมากครับเพราะก็ยังจำได้ตอนเล่นกับพี่ทีเคตั้งแต่หกเจ็ดขวบแปดขวบ
อืมผม อืม
ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่ตอน
ใช่ครับ
ไม่มีอะไรเท่าไหร่ก็แค่แชมป์เอเชียนทัวร์
นี้เขาไปไกล อ่าสบาย
<laughs> สบาย
แล้วก็เหมือนกับจัสตินโทมัสอะ
อืม
ตัวเล็กนิดเดียวอายุขนาดเนี้ย คือโหลอะเวลาไปแข่งแล้วเขาเจอใครจอร์แดนสมิธกับไอ้ไอ้แซนเดอร์ชาฟเล่
อืม เออเออแล้วโอเคเรียนมหาวิทยาลัยแล้วนะตั้งใจจะไปเล่นอาชีพหรือเปล่า
อยากเป็นนักกอล์ฟอาชีพไหมถามตรงๆเลย
ตั้ง ตั้งตั้งใจเล่นนักกอล์ฟอาชีพเลยครับ
แล้ววางแผนยังไง
วางแผนก็จริงๆอยากเล่นพวก พอจบสี่ปีที่มหาวิทยาลัยก็อยากไปคิว
ครับ
Korn Ferry ครับ
อืมคิวคอนเฟอรี่
อื
Korn Ferry Tour แล้วก็อยากเล่นไอ้
ม
ยู เอส ยู เอส Amateur ครับ อยากได้อยากขอ
ยู เอส Amateur
อันนั้นใหญ่นะ
ไปเล่นยู เอส Amateur
อืม
รายการใหญ่นะ
ใช่ครับ
แต่ก็ไม่ง่ายนะเห็นเห็น
ไทเกอร์ชนะ
ใช่ครับ
แล้วนะ
ติดกันสาม
ว่าไม่ง่ายนะว่าพวกคอนเฟอรี่จะไปแข่ง พี จี เอ นี่ก็ไม่ง่ายเหมือนกันอันดับต้องดีมากทีเดียว
ใช่ครับ ดี ครับ
อืม
คือขยับ Korn Ferry นี่ถือว่า เป้าหมายค่อนข้างสูงนะบางคนนี่เริ่มจากเอเชียนทัวร์ก่อนอะไรก่อน
ใช่ เออ
ครับ
แต่ก็ไม่มีไม่มีปัญหาเพราะว่าเวลายังมีอีกเยอะ
ใช่
เวลา
เราจะ
ครับ
มีเยอะ
ปรับไป เพราะฉะนั้นเราจะเป็นนักกอล์ฟอาชีพ
อืม
ฟิตร่างกายบ้างไหมหาโค้ชซ้อมเยอะไหมเอาตรงนี้ก่อนเนี่ยเรา
ครับ
พอเป้าหมายเป็นนักกอล์ฟอาชีพเนี่ยมัน การทำตัวต่างๆเนี่ยมันจะ ต้องมืออาชีพทำอะไรบ้างครับเอ็กซ์ไซส์ซ้อมอะไรยังไงครับตื่นเช้าไหม
ก็ มีมีมีฟิตเนสครับฟิตเนสทุกอาทิตย์อาทิตย์ละสองถึงสามวันครับ
อืม โอ้เยอะนะ
ใช่ครับเนี่ยก็เดี๋ยวเสร็จนี้ก็ไปฟิตเนสต่อครับ
ไปฟิตเนสกับใครเขา
ฟิตเนสกับพี่แท็กครับ ที่ลาดพร้าวหนึ่งศูนย์หนึ่งชื่อ Up Studio ครับ
อ๋อเขามีเทรนนงเทรนเนอร์
อืม
ใช่ครับสำหรับกอล์ฟโดยเฉพาะเลยครับ
เอาแบบมืออาชีพเลย กอล์ฟโดยเฉพาะ
แล้วนนท์
กอล์ฟโดยเฉพาะครับ
อ๋อนนท์ซ้อมที่นั่นเลยด้วย
ไม่ใช่ครับ
เออเอ็กซ์ไซส์ที่นั่น
เอ็กซ์ไซส์เฉยๆแล้ว
exercise ที่นั่นครับ
อืม
แล้วแล้วไปซ้อมที่ไหน
ซ้อมอยู่ที่ปัญญาครับ
เราซ้อมที่ปัญญา
ปัญญาบางทีก็ไปโพธาลัยบ้าง
เอา
อื
โพธาลัยเออนั่นเป็นสนามไดอย่างเดียว
ม
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ที่ปัญญาก็เป็นสนามกอล์ฟด้วย
ครับ
อืม
โอ้แต่นี่ได้ประสบการณ์สูงนะไปเล่นต่างประเทศเนี่ยลมลงลมแรง
ครับ
โอ้โหแล้วใจเราสู้ไหมล่ะ
ก็ต้อง
อยากเป็นทีมชาติด้วยหรือไม่ไปสายทีมชาติเลย
เนี่ยครับ เดี๋ยวปีนี้จะลองไปคัดทีมชาติเป็นปีแรกที่ลองไปคัดครับ เพราะอายุถึงพอดี
เพราะ ใช่เพราะว่าตัวมาคัดก็ไม่ธรรมดานะมันต้องพิสูจน์ตัวเองแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมแล้วคู่แข่งเยอะนะ
ใช่
ใช่ครับ
ก็จะสดมนี่ก็ทีมชาติเนี่ยโปรจีนก็ทีมชาติ
อืมเพราะ เพราะปีนี้เด็กเก่งๆเยอะ
ใช่ครับ
ก็สะดมก็รุ่นเดียวกับโปรจีนไงตอนติดทีมชาติน่ะ
ใช่ ใช่ไปเอ
ก็มาที่นี่พร้อมกันนะจำได้ไหม
มารายการเรา ใช่ตอนนั้นเนี่ยสดมแล้วยังมีนักกอล์ฟอีกหลายคนเนี่ยซูม
อืมแต่ตอนนี้สะดมไปไกลแล้วนะ
ใช่ครับ
ไปไกลไปไกลไปไกล
<laughs> ไปไกลเออ
จีนไปไกลกว่าเยอะ
นักกอล์ฟในฝันคือใคร
ครับ
แล้วกอล์ฟที่ชอบที่สุดก็น่าจะต้องทอมมี่ฟลีตวูดครับ
โอ
อ๋ออังกฤษอ๋อ
้
ใช่ครับฟ
ฟลีตวูดนี่
แล้วทำไม
ลีตวูด
ประเภทแบบ
ไม่ไว้ผมอย่างทอมมี่ฟลีตวูด
เออโรงเรียนไม่ให้หรือไง
เออ
เพิ่งบวชมาครับ
อ๋อไม่ไปบวชมา
เอาไปบวช
นะครับ
อ๋
มาโอ้
ครับ
นี่นี่ทำให้จิตใจนิ่งมี
อ
ครับ
สมาธิด้วยทำไมถึงชอบทอมมี่ฟลีตวูด
ผมชอบสไตล์การเล่นเขาครับ เขาเหมือนแบบเขามีสวิงที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการจับวงการจับ grip พัตเตอร์ที่เป็น the claw แบบ chopstick
อืม
อื
หลายอย่างเลยครับ
ม
อืม
เรา The Claw ด้วยเปล่าพัด
ที่มาเนี่ย
The Claw ด้วยเปล่าเนี่ย
เคยพัต The Claw
เคยใช่ไหมลองหลายแบบโอเค
<laughs> ลองหลายแบบครับ
อืม ที่มาส่วนใหญ่จะลอรี่ไม่ลอรี่กับไทเกอร์มีอยู่แค่เนี้ยนี่แตกต่างไปที่ทอมมี่ฟลีตวูดคนแรกเลยนะ
รอรี่ คนแรกนะ ที่ฟลีตวูดนักกอล์ฟไทยชอบใคร
ครับ
ผู้หญิงผู้ชายได้หมด
นัก นักกอล์ฟไทยมากที่สุดก็น่าจะต้องพี่เมย์อะครับโปรเมย์
อืมโปรเมโปรเมนะ
โปรเมย์ตอนนี้ ครับ
อืม
นี่ก็ดีแล้วฟลีตวูด
ฟลีตวูด
ซ้อมวงสวิงแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า ตามที่ภาพที่เราดูกันอยู่ที่วิดีโอกำลังฉายอยู่นี่วงสวิงสวยมากนะครับ
อืม
อืม
หัวไม่หนึ่งตีเท่าไหร่เอาตอนนี้เราอายุสิบสี่สิบห้า
ครับ
ร้อยเจ็ดสิบห้าหัวไม่หนึ่งตีเท่าไหร่อยากรู้
ผมไอหนึ่ง carry ประมาณสองร้อยหกสิบครับตอนนี้สองร้อยหกสิบสองร้อยหกสิบห้าครับ
ใช้ได้
ใช้ได้ในอายุขนาดนี้นะ
ใช้ได้ อืม
ครับ
แล้วร้อยเจ็ดสิบห้า
วางเป้าหมายไว้ไกลเท่าไหร่
เออ
ก็อยากจะได้อย่างน้อยสองร้อยแปดสิบเอาไป carry
โอ้น้อยไป
น้อยไปนะ ถ้าจะไปแข่งในระดับนู้นนี่ต้องถึงสองเก้าสาม
ถ้าเผื่อแค่ไปนู่น อ่าสอง
ใช่ครับ
ร้อย
เก้าลดเลย
ครับ
เออ
สามร้อยกว่า
นี่ยังตีสั้นกว่าซิมอีกนะ
จะสิบสิบโหซิมนั้น
อืม
exceptional ไง
<laughs>
นะแต่ว่าอันนี้พัฒนาแบบเดียวกันเลย
<laughs> เออ
เนี่ยพูดทีไรผมชอบพูดถึงจัสตินโทมัสแบบนี้เลยครับ
เออ
ตัวเล็กกว่าเพื่อนในคลาสไปแข่งเขาก็ท้ายๆตีก็สั้นกว่าแล้วตอนนี้มันตีไกลสุดๆเพราะมันฟิตทุกอย่างจัสตินโทมัสจะใส่มาเอาละก็ได้ให้ดูเป้าหมายเนี่ย
ใช่ อืม อืม
บางทีนี่ ต้องไปให้ถึงต้องไปให้ถึง
ครับ
อ้าว
อืม
วันนี้ก็ถือว่าเราได้เจอนักกอล์ฟซึ่งมีประสบการณ์ไปแข่งในต่างประเทศเยอะแล้วก็กำลังจะเริ่มเก่งแล้วนะพวกอายุสิบสี่ ห้าเนี่ย
ครับ
ของจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูทีมชาติก่อน
ซ้อมกอล์ฟสี่วันฟิตเนสสองวันต่อสัปดาห์พัก
ครับ
อืม
หนึ่งวันสิถ้าอย่างนั้น ตารางการซ้อม
ใช่ครับ อ่าพักหนึ่งวันก็ก็ไม่เชิงไม่ไม่ค่อยได้พักครับช่วงเปิดเทอมด้วยครับก็เสาร์อาทิตย์ก็ต้องซ้อมออกรอบให้เยอะมากที่สุดครับเพราะก็ต้องไปโรงเรียนช่วงเปิดเทอม
อืม อืม
อืม
แต่หลังเลิกเรียนมาก็ซ้อมวันอังคารถึงพฤหัสอะครับ
ถามคำถามสุดท้ายเกี่ยวเรื่องเกมเนี่ย
ครับ
เออ
พัตต์ดีไหม เป็นคนพัตต์ดีไหมเออ
เป็นเป็นคนพัด พัดค่อนข้างโอเคครับค่อนข้างคงที่มากครับ
ใช้ไม่ได้ จะไประดับนี้ต้องบอกผมเป็นคนพัตต์ดีมากจำไว้เลยนะจะไประดับเนี่ย
อืม
Korn Ferry Tour เนี่ย
ครับ
พัตต์ไม่ดีจบ
จบ
ตีสั้นตีไกลยังไม่เท่าไหร่พัตต์ไม่ดี อยู่ไม่ได้ไปไม่ได้อ่าต้องไปซ้อมพัตต์
ครับ
ของเราเนี่ยต้องไปพัฒนาลูกสั้นหมดไปอเมริกาเนี่ยโปร
ใช
ใช่ครับ
ทั้งหลายเนี่ยเรื่อง
่
drive เรื่องอะไรนี่โค้ชในอเมริกาบอกว่าเด็กไทยเก่งอยู่แล้วไม่มีปัญหา
ครับ
อ่ะขอบคุณมากวันนี้จะเชียร์น้องนนท์นี่จะต้องเอ่อส่ง message ไปยังไง
ครับก็ติดฝากติดตามที่เฟซเพจ
ได้เลยครับ
Facebook ได้ครับที่วิจิตรธรครับแล้วก็ Instagram วิจิตรธรครับขอบคุณครับ
อ่าเดี๋ยวเราขึ้นให้
ครับขอบคุณมากครับน้องนนท์ครับขอบคุณ
ครับ ขอบคุณมากครับ
โอ้
มาก
ผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติ
ครับ
ผม
ขอบคุณ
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 มา
ครับสวัสดี
ครับ
กรับ
ครับ
ถ้าเผื่อเมื่อไหร่ชนะขึ้นมาเป็นทีมชาติหรือว่าไป Korn Ferry Tour เชิญต้องมานะ
ได้ครับ
ครับขอบคุณนะ
<laughs> โอเคครับ
ครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ
ครับ